สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางฟาดเน้นๆเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางแรกพี่น้องจ๋าอาจารย์นอดเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวเน้นๆมาเลยเพิ่นบอกว่าฟาดหาห้าหกหกเก้าห้าแปดเม็ดเดียวห้าเก้าห้าเก้าหกห้าหกแปดว่าซั่นอันนี้คือแนวทางของอ่าอาจารย์นอตตีเนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางอาจารย์นอตตีก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องคะเอ่อเป็นแนวทางของอันอาจารย์นอตตีคือกันแต่ว่าเพิ่นบอกว่าสามโตชุดเต็มแคปหน้าจอเลยยายไพบ่อ่านให้อันนี้คือเป็นแนวทางชุดเต็มเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์นอตตีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าอืมนี่หยังเนาะเป๊กๆเป๊กๆว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าฟาดสี่ สี่ห้า สี่หก สี่แปดและสี่เก้าผู้ใดมักสี่กะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนไม่ปักหลักว่าซั่นแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสามมาโตว่าซั่นแนวทางเทิงเพิ่นเด้พี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์เจ็ดและหนึ่งศูนย์แปดเพิ่นบ่มีชื่อเด้พี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะคันมักเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางหรือว่าอุ้ยเขากับเลขเจ้าของเนี่ยจวดจาดได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารอาจารย์อุดมบอกว่าสี่หนึ่งหนึ่งพี่น้องสี่หนึ่งหนึ่งและหนึ่งสี่ข้างล่างเจ็ดเก้าพิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์อุดมเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดสรุปมาแล้วได้พี่น้องชุดเน้นมาแล้วแอดใต้ฟ้าเนาะค่ะงวดที่แล้วมาสองหกงวดนี้เพิ่นบอกว่าเน้นๆคือเก้าสี่เก้าหกสี่หกและสามเจ็ดมักตัวใดกะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิงค่ะ แอดพิรุณนครปฐมว่าซั่นพี่น้อง เลขตารางเพิ่นมาเบิงค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มางวดที่แล้วเข้าสามศูนย์เนาะจ้ะ งวดนี้มีสามสี่ เจ็ดหกเก้าลองเอาไปจับเบิงค่ะเลขตารางเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อ่า อาจารย์อนุอนุภาพเนาะค่ะเนาะ โดนแล้วเพิ่นบ่ให้มาเพิ่นบอกว่าสามสี่เก้ากับหนึ่งสามว่าซั่นสำหรับผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นก็แคปหน้าจอเลยเนาะจ้าพี่น้อง โดนๆมาเที่ยนึงค่ะพี่น้อง อ้าว พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ หรือว่าผู้ใดเคยตามผลงานของเพิ่นก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด็กตากเนาะพี่น้องเนาะ เด็กตากล่างว่าเอ้ย เด็กตากชุดเต็มบน สองหก ห้าหก เจ็ดหก สองศูนย์ สองหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แถวสองกับเจ็ดหนึ่ง สองเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า หกเก้า หกหนึ่ง หกศูนย์ และหกหก พี่น้องคันมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ เป็นแนวทางแชมป์ไลายๆว่าสั่นพี่น้องเพิ่นให้มามีแนวจะมาว่าสั่นจ้ามีแนวจะมาว่าสั่นแม่นบ่พี่น้องบ่ได้อ่านพี่น้องค่ะสองเจ็ดสามศูนย์และสองเก้ามักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นได้เลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโครงสร้างสองตัวบนรางของอาจารย์คมเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดบ่ทันได้นำเพิ่นก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ของอาจารย์คมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นมาแบบนี้พี่น้อง แนวทางของคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะมื้อนี้ฟันหาว่าซั่นเพิ่นมีสองใบนี้ใบนี้ เพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวเจ็ดแปดห้าเม็ดเดียวสองตัวคือแปดห้าเลขล่างมักสามเจ็ดว่าซั่นพี่น้อง เอาผู้ใดมักนำเพิ่นก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง คนเมืองอาจว่าซั่น อาสามารถเนาะพี่น้องเนาะบ้านอ่าคนร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าอ่า หก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปดและหกเก้า จวดจาดหกโรเดอร์มันไผมันมันว่าซั่นคนเมืองอาจสามารถเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บอลโดนโดนจะเอาแนวทางอาจารย์บอลมาส่วนมากก็จะลงตั้งแต่ อ่า ฮานอยและตำลาวเนาะค่ะมื้อนี้มาเบิ่งตำไทยเพิ่นฟันสาม สามศูนย์ สามเก้าและสามหนึ่งจวดจาดไปก็คือสามแปดศูนย์สามสามพี่น้องจ๋าแอดบอลเราฟาดสามมาถ้าสามมาก็สามศูนย์ละเด้พี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าแนวทางล่างเน้นๆแนวทางของแอดคมเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าแปดสาม แปดห้ามักกะจวดจาดนำโรเดอร์กันล็อกหกศูนย์ ศูนย์หกและเจ็ดเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งลูดบนล่างว่าสั้นงวดที่แล้ววิ่งลูดสองอุ้ยเพิ่นเข่าได้พี่น้องเพิ่นเข่าทั้งศูนย์ทั้งสองเนาะจ้ะสิบหน่วยเนาะไอ้สิบหลักสิบสองเอ่อสูตรหนึ่งและสูตรสองสูตรหนึ่ง สองกับสี่สูตรสอง ศูนย์กับสองคอคนค้นสูตรเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์รับแร่หลอกวงในว่าสั้นฟันหาบนเนาะค่ะห้าเก้าสอง ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสี่ข้างล่างหนึ่งสี่ตัวเดียวพี่น้องมากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ต่ำวรวุฒิวสันพี่น้องคะงวดนี้เลขมีหาแน่นอนค่ะประสันเอามักหากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพ่อใหญ่คำแสงพ่อใหญ่คำแสงบอกว่างวดนี้แปดสามสามแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดวิ่งแปดว่าทั้งเทิงทั้งล่างว่าสั่นแนวทางของพ่อใหญ่คำแสงเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้ผมมัวตลอดว่าสั่นพี่น้องถามหาได้นี่ผมมัวตลอดลางหกเจ็ด เจ็ดหก สามศูนย์ ศูนย์สามพี่น้องจ้าจวดจาดฟาดบึ้มถ่ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า